วันนี้นายแบบเนาะ
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
ครับผม
นายแบบรูปหล่อ
ครับในแบบรูปรอ
เป็นเด็กนักเรียนนะครับทรงอะไรนะฮะนี่
ทรงนักเรียนใช่ไหมครับ
ทรงนักเรียนเนาะ
หรือลองทรง
ส่งนักเรียนครับ เอาส่งนักเรียนก่อน
เอาทรงนักเรียนเอาทรงนักเรียน
เอาทรงนักเรียน แม่มาด้วยผมก็เลยกล้าให้ถ่ายถ้าแม่ไม่มาไม่ให้ถ่ายหรอก
ครับ ครับ
วิธีตัดทรงนักเรียนนะครับช่างอ้อนทำแบบง่ายๆเลย
เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ
ครับผมทิ้งเบอร์ทรูไม่ได้เบอร์ทรองเบอร์ทรูนี่
เบอร์ทู อาจารย์อ้อนนี่จะไปต่างประเทศอยู่เรื่อยเนาะ
นี่เบอร์ทรูนะครับนี่
ครับเบอร์สองมา
หายไปเลยครับนี่ตรงกลางหัวนี่
ครับ
เริ่มจากข้างหน้านี่ถ้าเขาเอาข้างหน้าไว้ยาวแล้วก็ตั้งฟันหน่อยนึงถ้าเขาเอาสั้นแล้วก็ตรงนักเรียนดูนะครับ
ตรงนักเรียน เอาตรงกลางก่อนเลยเนาะ
ครับตรงกลางเนี่ยมีขนนะ คนนี้เป็นคนแปลกๆเขานะมีขนกลางหัว
มีขวัญตรงกลางเลยเนาะ
นี่มีขนกลางหัวเลยเป็นมนุษย์ที่ต่างดาวไปหน่อยนึง
เออแปลกแปลก
คือพ่อแม่จะเป็นตัวอีทีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันกลางเป็นขวัญไม่ได้ว่าแม่เขายิ้มดูสิแม่เขายิ้มลองหันดูแม่เขาสิ
หาว่าเขาไปเนาะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าก็
ไม่ได้ว่าเขาหรอกแม่เขายิ้มอยู่
อันนี้เอาตรงกลางก่อนเนาะ
ตรงกลางเพราะเป็นขวัญตรงนี้
เป็นขวัญ
แล้วเราก็
อันนี้เขาเป็นสองขวัญใช่ไหมหรือขวัญเดียวเนี่ยอาจารย์
รู้สึกจะมีขวัญเดียวนี่แหละแต่ขวัญตรงกลาง
มีขวัญเดียวแต่วงเนาะเป็นวนวนวน
ครับอยู่ตรงกลางเลยครับ
กว้างเนาะ
ครับเอาเบอร์สองตัดเลยนะครับอย่างนี้ นี่ ตัดเลยนี่ตัดสวนเข้าไปหาขวัญเนี่ย
อันนี้ที่ง่ายจะอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ที่ยิงขอบจะยากใช่ไหมอาจารย์
ยิงขอบ
ยิงขอบค่อยมายิงอีกทีใช่ไหม
ตัดเบอร์สองเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง นี่ยิงขอบทีนี้
ครับ
ดูนะ
ครับ
วิธียิงขอบก็มุมนี้มาขวัญมันอยู่ตรงกลางนะอย่าไปยิงใส่นะ
ยิงอย่าไปยิงใส่ขวัญปกติขวัญคนจะอยู่ประมาณนี้เนาะ
เอาโหนกศีรษะ ถ้าไม่มี ขวัญเอาโหนกศีรษะ
เอาโหนกที่ละ
โหนกศีรษะนี่ข้างใดสูงข้างใดข้างหนึ่งนี่
ครับ
ดูนะครับวิธียิง
ครับ ครับผมวางไว้นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ นี่ดูนะครับพอมาถึงโหนกศีรษะนี่จากมุมหน้าผาก นี่มันจะมาชนกันฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน
ทำให้ง่ายเนาะ ทำให้ง่าย
นี่โหนกศีรษะมันจะมาชนกันไม่มีขวัญเพราะขวัญก็อยู่กลางหัวอันนี้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนไม่มีขวัญไม่เหมือนกันนะ ให้สังเกตด้วย
ใช่คนแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก
ขวัญไม่เหมือนกัน
หัวคนเราก็ไม่เท่ากัน
บางคนก็เสียใจมาขวัญเอ้ยมาคุมระกูอย่างนี้ก็มีนะครับ
<laughs>
บางคนก็บอกขวัญเอ้ยมาเขางกว่ะขวัญถากไม้
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของช่างอ้อนนะครับ นี่ดูวิธีตัดเบอร์หนึ่งนะครับเนี่ย
วนเลยเนาะ
วนเลยมารอบเลย
ใส่เบอร์หนึ่งไป
พอถอดเบอร์หนึ่งออกแล้วก็ใส่เบอร์ศูนย์
เอาเบอร์ศูนย์มา
นี่ ดูเบอร์ 0นะครับ นี่ นี่ นี่ดูนี่ เบอร์ 0ก็เอาตรงนี้เลยตรงที่มุมนี่เข้ามานี่
ครับ
นี่
ดูใกล้ๆเลยครับเบอร์ 0
นะดูใกล้ๆนี่เบอร์ 0ไม่ให้มันขึ้นไปจนเกินไปให้มันอยู่ในแนวนี้แนวโหนกศีรษะ
ให้อยู่แนวนี้เนาะ
ครับ บางคนหัวก็เป็นหลุมก็มีนี่ แล้วก็ค่อยๆทำ นี่ทีนี้มาดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช้เบอร์ 0แล้ว นี่คือวิธีตัดง่ายๆดูฝั่งขวาทีนี้ ดูนะนี่
ครับ
มุมมาเนี่ยปึ๊บนี่เอาเบอร์ 0ไถขึ้นไปเลยนี่ให้อยู่นี่ในแนวนี่ในแนวตีนผมนี่
ครับ แนวเท้าผมแนวเท้าผม
ไถแบบนี้ ครับเท้ามันไม่คือนะเป็นสรรพนาม
เอาตีนผมก็ตีนอาจารย์
เอาตีนผมตีนผมคือส่วนล่างมันนี่
พูดภาษาไม่สุภาพอาจารย์อ้อน
ครับก็ขอโทษชาวเน็ตด้วยที่ตั้งใจเอาผิดผมอย่างเดียวขอบคุณนะครับ
ครับ <laughs>
ก็ขอบคุณนี่คือเสร็จแล้วนะครับคือด้านบนด้านหน้าเสร็จเดี๋ยวดูวิธีเบอร์
เรียบร้อยแล้ว
0เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้คือง่ายเนาะอันนี้ง่ายไถ
เดี๋ยว ผมจะสรุปให้ เดี๋ยวเอาไหลลงเอาไหลลงนิดนึงมันจะกระจีมัน
อย่าก้มมาลูก
หนึ่ง
ดูวิธีไถนะครับเนี่ยศีรษะ
ไถจนเกลี้ยงเลยนะครับค่อยๆไถไป
เอาให้เกลี้ยงๆเลยปื๊ดปื๊ด
ไถให้เกลี้ยงอันนี้ไถให้เกลี้ยงก็คือเราสับรอบด้านนี้เสร็จแล้วก็ไถ
ปื๊ดมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่ง ครับมาดูฝั่งนี้ดูนะ
ไถล่างเกลี้ยง
เออนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วปื๊ดเนี่ยเห็นไหมครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันคันหูมันคันหูหน่อยเด็ก ตีนยันไว้ เออ ทีนี้ก็เอาหวีใหญ่ เพราะเด็กจะมีความอยู่นิ่งไม่ได้นาน
ครับเขาจะเมื่อยเขาจะหลับอะว่ากันง่ายๆจะหลับเขาจะเมื่อย
เขาจะเมื่อยครับเพราะเขาจะหลับ ครับตรงนี้มันเป็นหลุม
ต้องใช้เวลาน้อยที่สุด
ใช้เวลาน้อยที่สุดกับเด็กเนี่ย
ครับใช้เวลานานเกินไปก็จะ
ถ้าเกิน 20-30แล้วเด็กจะร้องเลย
ครับ เขาหงุดหงิดเขา
เขาหงุดหงิดแล้วเห็นไหม
นั่นแหละเขาหงุดหงิด แต่งแล้วตอนนี้ QC แล้วแต่งเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วดูนะครับ ดูได้เลยนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยดูหน้าให้ตรง
ครับเสร็จแล้วส่งเด็กนักเรียน
เออ เขาจะบอกว่าเด็กไม่พอใจหรือเปล่าเพราะเขาจะร้องอย่างเดียว เดี๋ยว นั่นมันเป็นยังไงไหนลองถามดูสัมภาษณ์ดูเป็นยังไงคันเนี่ยคันคอ
เป็นยังไงครับ
ถ้าคันคอ
อาการเป็นยังไง
อาการมันเป็นยังไงลูกไม่รู้ว่าแม่จะทำไมไม่รู้แม่ด่าในใจหรือเปล่าลูกฮะเสร็จแล้ว
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ